สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราอยู่กับ
เซลโอครับผม
วันนี้ในหัวข้อเราคือถ้าเกิดว่าเราจะมาออกรถเนี่ยเราต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างนะครับ
อ่าครับผม
ให้เซลล์โอแนะนำหน่อยครับว่า มุดผมจะมาออกรถเนี่ยผมต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะครับสำเนาบัตรประชาชนสี่ชุดครับหรือถ้าไม่มีเอาบัตรประชาชนตัวเดียวใบตัวจริงอะครับเอาเข้ามาได้เลย
อืม
สองสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดครับ
ครับ
แล้วก็สาม statement ย้อนหลังหกเดือนครับผม
statement ย้อนหลังหกเดือน
ครับ
ครับผมอันนี้สามารถขอได้ที่แอปของแต่ละธนาคารอืม
ธนาคารได้เลยครับผม
ถ้าถ้าเป็นสลิปคาร์บอน
สลิปคาร์บอนก็เอาเข้ามาได้เลยครับ
เออใช้ได้เหมือนกันสมมติสมมติไม่ได้ไปขอยังไม่ได้ไปขอ statement เนี่ยแต่มีสลิปบริษัทมีสลิปก็เอาสลิปมาได้
เอาสลิปมาก่อนได้ครับแล้วเดี๋ยว statement เดี๋ยวยังไงไฟแนนซ์เขาจะตามไปเก็บทีหลัง
เอาสลิปมาก่อนได้ อ๋อไฟแนนซ์ขอที่หลังแต่ว่าเอามาเบื้องต้นก่อน
อืม
ใช่ครับมาเช็คมาเช็คประวัติเบื้องต้นก่อนได้ครับ
เบื้องต้น
อืม
แล้วรู้ผลเร็วไหมครับที่นี่
รู้ผล ยื่นเช้าตอนเย็นก็รู้ผลแล้วครับ
อ่า อ๋องั้นแปลว่าอีกอีกวันก็มารับรถได้เลยสิครับ
อืม
ใช่ครับผม
อืมไฟไฟแนนซ์ส่วนมากมีรองรับหลายเจ้าไหมครับ
อืม
ของของเราของ Motoaholic ของเราจะเป็นกรุงศรีอย่างเดียวครับผม
กรุงศรี
อืมกรุงศรี
ได้ไวอยู่แล้วเนาะกรุงศรี
ไวมากครับผม
นะครับไวมากโอเค
เคยเคยมีเคสแบบมาทำเช้ารับเย็นไหมฮะ
มีครับเป็นพนักงานบริษัทรายได้สองหมื่น
อืม
ครับ
อืม
อยากได้ตัวนี้แหละครับ แซด สี่ร้อย
ครับ
เขายื่นดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่มาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ืม
ตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณ หมื่นสี่
หมื่นสี่
พัน หน่อยๆครับผมประมาณนี้
อืม มีฟรีหน่อยๆฟรีทุกอย่างไหมครับ
ฟรีทุกอย่างครับประกันพรบ
อืมแล้ว
ทะเบียนฟรีหมดเลย
เช็คประวัติเรียบร้อยไฟแนนซ์บอกผ่านครึ่งวันรู้เรื่องรู้ผลเลยไหมครับ
อืม
รู้ผลเลยครับผมรับรถได้เลย
โอ้โหไวมาก
พูดง่ายว่า
ยื่นเช้าเย็นขับรถกลับบ้านได้เลยครับ
พูดง่ายว่าถ้ามีอาฐานเงินเดือนประมาณสองหมื่นเนี่ยออกได้อยู่แล้วนะครับง่ายแล้วก็ไม่ติดประวัติอันเนี้ยมันจะเร็วอยู่แล้ว
ใช่ครับผม เร็วมากครับผมขอแค่ไม่ติดประวัติพอเช็คง่ายมากครับ
นะครับ อ่าแล้วเตรียมเอกสารมาอย่างที่บอกนะย้ำอีกทีมีอะไรบ้างครับ
อ่าย้ำอีกทีนะครับมีบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด statement ย้อนหลังหกเดือนครับ
ครับ อ่าสามอย่างแค่นี้
ครับผม
นะครับอ่าคนคนสงสัยเรื่องคนค้ำ
คนค้ำ
นะครับคนค้ำจำเป็นไหมก็ซื้อ
อ่าถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า
อืม
อ๋อ
ถ้าดาวตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะครับไม่ต้องใช้คนค้ำ
อืมอ๋อถ้าคือง่ายๆคือถ้าต่ำกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้อง
อืม
อาจ
ขอคนค้ำ
ใช่ครับอาจจะมีหรือไม่มีขึ้นอยู่เครดิตกับลูกค้าครับ
อ๋อโอเคนะครับก็ก็ไม่ได้แปลว่าทุกเคสต้องใช้คนค้ำนะครับ
อืม ก็กระจ่างกันเนอะวันนี้เผื่อใครอยากออกรถใหม่แต่ไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะครับยังไงครับวันนี้ขอบคุณเซลโอด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ